สวัสดีครับ พบกับผมทีใน Learn and Play Channel Channel เพื่อการเรียนรู้สนุกไปกับคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับคลิปของเราก็จะเป็นการนำคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มานำเสนอในมุมมองที่น้องๆอาจจะไม่เคยได้รับรู้มาก่อนนะครับผมประเดิมกันด้วยคลิปแรกของเรานะครับในช่วง Math Show เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่
พี่กัสครับ
ครับพี่กัต นะฮะวันนี้พี่กัตมีอะไรมาโชว์ครับผม
ก็จะมีเป็นแมทโชว์นะครับผม
ฮะ
ตอนเรียนน่ะในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจะมีสูตรการหาพื้นที่ผิวของทรงกลม
อ๋อ
นะครับผมที่เท่ากับสี่พาย อาร์ กำลังสอง
ครับ
ถามก่อนเลยว่าตอนที่พี่ทีเนี่ยอยู่ประมาณมต้นเนี่ยไอ้เจ้าสี่พายกำลังสองเนี่ยเคยสงสัยไหมว่าเฮ้ยทำไมสูตรการหาพื้นที่ผิวทรงกลมมันเป็นสี่พาย อาร์ กำลังสอง
นั่นสิครับ
นะก็ น่าน่าจะสงสัยกันอยู่เนาะนะท่านผู้ชมทางบ้านก็น่าจะสงสัยเหมือนกันตอนนั้นผมอยู่มต้นผมก็สงสัยอย่างนี้แหละเอ๊ะทำไมมันเป็นสี่พาย
อ่า อ๋อ
อาร์ กำลังสองมันมายังไง
แล้วตอนนี้ล่ะครับ
ตอนนี้ก็ยังสงสัยอยู่ครับ
เฮ้
โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูว่าทำไมมันถึงเป็นสี่พาย
โอเค
อาร์ กำลังสอง
อ๋อเนี่ยอุปกรณ์เพียบเลย
นะครับผมก็ เรามีในส่วนของอุปกรณ์มาดูอุปกรณ์กันก่อนว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับ
นะครับ อ่า
อันแรกครับเป็นครึ่งทรงกลม
อ๋อครึ่งทรงกลม
นะครับผม อ่าอันนี้เป็นลูกบอลเราผ่าครึ่งออกมาเป็นครึ่งทรงกลมนะ
นะ อ๋อแล้วอันนี้เอาท่อพันไว้ทำไมครับเนี่ย
อ่าเป็นสายยางครับนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อว่าเฮ้ยสายยางตัวนี้มันจะช่วยอะไรยังไง
อ๋อ อ่าไม่บอกซะด้วย
นะครับผมอ่ะส่วนต่อไปครับจะเป็นวงกลมสองวงนะครับที่เราเห็นตรงนี้ทีนี้วงกลมสองวงเนี่ย
นะฮะ อ๋อ ครับ
กับครึ่งทรงกลมมันจะมีรัศมีเท่ากันอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะมันทาบกันพอดีเลยนะรัศมีจะเท่ากัน
อ๋อทาบกันพอดีเลย อ่า ครับ
โอเคครับ ต่อไปครับอุปกรณ์เราก็จะมีเป็นน้ำสีที่ใช้ในการทดลองนะ
อ๋อ
มีน้ำสีฟ้าสีเขียวสีส้มสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ
ผมว่าน้ำเปล่าหรือเปล่าครับ
เปล่านะโอเคครับอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้เลือกก่อนอยากพี่ทีอยากได้น้ำสีอะไร
อ่า อ่าน้ำเปล่าครับ
มันใครเห็นไหมครับเอาที่เป็นสีเอาที่เป็นสี
เอาเหรอ อ่าเอาสีเหลืองแล้วกัน
โอเคสีเหลืองอันนี้สีส้มครับ
อ่า อ่ะ
เอาสีส้มแล้วกันนะ
สีส้มเหรอครับ
โอเคน้ำสีส้มเราดูน้ำ
อ่า อ่าดูดน้ำเข้ามาแล้ว
อ่ะหนึ่งสลิงนะครับ
นะ
อยู่ตรงนี้นะครับต่อมาขั้นต่อมาเดี๋ยวเราจะเอาน้ำสีส้มเนี่ยบรรจุเข้าไปในภาชนะทรงกลมหลักที่หนึ่งนะครับ
คุณจะออกหวยเหรอครับ
ไม่เอาไม่ใช่นะ
อ่า
อ่าบรรจุเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง
อ่า อ่ะโอเค
ครับผม
อ๋อปล่อยน้ำเข้าไป
ครับผม
นะ
ตอนนี้น้ำกำลังไหลเข้าไปอยู่บริเวณท่อที่พี่ที่ถามเมื่อสักครู่
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นท่อเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนน้ำที่ไปอยู่ในท่อเนี่ยจะเปรียบเสมือนพื้นที่ผิวของทรงกลมละ
ครับ อ๋อใช้น้ำแทน
โอเคนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยว ใช่เราใช้น้ำน้ำแทนพื้นที่นะครับเดี๋ยว
อ่า
นิดหนึ่ง
อ่ะอ๋ออีกนิดหนึ่งยังไม่เต็ม นะ นะใช้น้ำแทนละ
โอเคครับอ่ะขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ อัดอากาศเปล่าๆนะครับเพื่อเคลื่อนที่เจ้าพื้นที่ผิวเนี่ยไปสู่บริเวณวงกลมเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง
ครับ อ๋อนะฮะ
เราดูตามนะครับใช้เป็นอากาศเปล่าๆนะครับ
อ่ะ เอาลมอัดเข้าไป
หรือว่าจะเป่าปากเข้าไปได้เนาะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวตายครับเดี๋ยวตาย
เอาจะตายไม่น่ารอดเอาอันนี้อ่านแล้วกัน
<laughs> ผมผมว่าไม่จบคลิปนี้ละ
ครับผม
อ่ะโอเคครับ
อัดน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ
อ่ะ อ๋อวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
สังเกตน้ำก็จะเคลื่อนที่นะครับพื้นที่ผิวเราเปรียบเสมือนพื้นที่ผิวเคลื่อนที่ไปบริเวณวงกลมนะครับสองวง
อ๋อ อ๋อตอนนี้มันอยู่ในแผนตรงนี้แล้ว
นะครับผม
อืม
โอเคนะครับ
เฮ้ยมันเต็มสองวงพอดีเลย
น้ำจะ โอเคนะอ่ะตอนนี้สังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยหมดละ จะเหลือแค่ปลายๆนิดหน่อยนี้เนื่องจากเกิดผิดพลาดทางเทคนิค
อ๋อ อ๋อพอหยวนหยวน
โอเคหยุดหยุดกันไปก็บริเวณขาวๆที่มันขาดหายไปนะโอเคครับอ่ะจากตรงนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อหยวนหยวน โอเคครับอ่า อ่า
เมื่อกี้เราบอกพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกลมใช่ไหมครับตอนนี้พื้นที่มันไปอยู่บริเวณ
ครับผม
วงกลมสองวงแล้ว เดี๋ยว
อืม
ถามก่อนเลย พื้นที่ผิวพื้นที่ของวงกลมเราน่าจะรู้กันดีนะครับเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ต่ออะไรครับ
เยี่ยมมากครับพาย อาร์ กำลังสองนะครับผมอันนี้คือหนึ่งวงเพราะฉะนั้นสองวงตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ก็สองพายอาร์กำลังสอง
อ่าถูกต้องครับสองพาย
อ่ามา
อาร์กำลังสองจะเท่ากับ
ระดับนี้แหละ
ครึ่งครึ่งทรงกลมนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้ทรงกลมเดียวเลยทั้งหมด
อ๋อ อ๋อก็คูณสอง
ใช่ครับมันก็จะเป็น สี่พาย อาร์ กำลัง
อ๋อ
สองนะครับโอเคนะก็ตรงนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าเออพื้นที่ผิวของทรงกลมเนี่ยมันเท่ากับสี่พาย อาร์ กำลังสอง
อืม
ครับผมก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากจะไปทดลองทำดูที่บ้านก็ได้เลยอุปกรณ์เนี่ยเราดูได้เป็นสายยางมีลูกบอลนะครับมีน้ำสีสีตรงนี้
อืม อุปกรณ์ง่ายๆเนาะ
ครับผมไม่ยากนะฮะโอเคครับวันนี้พี่กั๊กก็
อ๋อ
ต้องขอจบเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ
อ่า
ผู้ชมทางบ้านนะครับที่รับชมในแมทโชว์ของเราในวันนี้นะครับวันนี้พี่กั๊กก็ขอลาไปก่อน
อ่า อ่าโอเคนะครับอ่าพบกันในช่วงถัดไปนะครับ
นะครับผม
เอาละครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับโชว์แรกของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากติดตามคลิปต่อๆไปของเราอยากดูโชว์คณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ใหม่ๆนะครับสามารถกดติดตามเราได้ทางปุ่ม Subscribe ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ทีก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้านะครับบาย